สวัสดีครับผมทุกคนก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผมทุกคนนี่ครับแบบมีเด็กแว้นด้วยวันนี้เราจะแบบต้องแว้นในรถแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ใน map นี่ครับผมนี่ครับนี่ตามนี่เลยนะครับทุกคนสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับโอเคไปดูเลยว่าแม่งเท่ขนาดไหนกันเชียว สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง BASKERSER นะครับ <laughs> เปิดตัวแบบโคตรเฟี้ยวโอเคครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันเช่นเคยนะครับผมก็เป็น EP ที่2นะครับผม นี่ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบแนวมอเตอร์ไซค์แว้นๆกันดีกว่าเป็นเด็กแว้นในเกม Roblox นะครับผม <laughs> ดีอยู่กับนี่ครับ110ยังมีเพื่อนขับ110ด้วยว่ะ110แม่งไหลดีจังเลยอ่ะอันนี้คือแบบสเต็ป53มิล <laughs> ทำไมขับแล้ว ทำไมกูตัวใหญ่ขึ้นวะเนี่ยโอ้เป็นตัวเหลี่ยมเลยครับเนี่ยโอ้แม่ง โคตรเฟี้ยวโอ้โห เสียงรถเป็นยังไงวะเนี่ยทุกคน ไปไอ้คนขับ53ไปไหนวะขิงมาสักหน่อยดิเอากูเปล่าดูหน้าผมดิ คนดูหน้าผมดิโอ้โหแม่งมีสี่ตาเลยอะ นี่มันเอาปะซิ่งมาว่ะรีโวซิ่งปะเนี่ย เอารีโวซิ่งมาขิงเราว่ะแต่ EP นี้เราจะมาขับเวฟนะครับผมทุกคน นี่มารีวิวกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะคันนี้ โอ้ยยังเฟี้ยวนะครับนั้นๆ โอเคมาดูรีวิวนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม มา นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น110นะครับผมนะครับ เวฟ110i นะครับ53มิลนะครับตัวใหม่ไอตัวกลางหรือเปล่านั่นแหละทุกคนก็จะเป็นแบบว่าชกเดิม <laughs> ไอ้เชี่ยแม่งมันจะมา ควันดำเลยกูทำไมวะเนี่ยโอ้โหปล่อยปลาหมึกเฉยเลยอะรีโวซิ่งเราอะเนี่ยครับอันนี้ก็จะแบบมีโชคเดิมนะครับเนี่ยนะครับ โลทองนะครับนี่เป็นปั๊มแดงๆด้วยปั๊มแบมโบ้ป่ะวะน่าจะใช่นะทุกคน นะครับโหเฮ้ยรถไหล <laughs> รถไหลรถไหล มีเบรกอะเนี่ยยังทำไปเล่นไปนี่ก็รู้สึกว่าเบรกหลังก็ไม่มีนะครับถอดออกนะครับ เชี่ยมาขวางทางเขาบอกว่าวะโอ้ โอเคนี่ก็ได้วะ นี่ครับผมอันนี้ก็ดูรอบๆไปกันนะครับ นี่ โชคหน้ากึ่งนะครับเนี่ยสเต็ป53มิล53มิลนะครับ นี่โหเซอร์สโตนี่ <laughs> ทุยโซ่สเตอร์นี่ยังใหญ่อยู่เลยนะครับเนี่ย นี่ครับยางน่าจะ200นะครับขอบ17โช้คหน้าโหลด ไม่รู้กี่นิ้วนะครับเนี่ย โอเค เบาะเดิมอยู่เลยหรือเปล่าวะ <laughs> จะน่าจะเป็นเบาะทรงกลางนะครับผมปาดเอานะฮะ กันตกไม่มีด้วยนะโคตรเฟี้ยว โซ่ทองนั่นนะดูดิ เท่นะเนี่ย โซ่ทอง โอเคทุกคนประมาณเท่านี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับน่าจะเป็นลายคาร์บอนนั่นน่ะ คือว่าไอ้นี่ก็ขิงเราอีกละยี่โว้โหยไปทุกคนเราแบบไปขับรถแว้นเล่นดีกว่า เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ มาดิก็เอากระบะซิ่งกันเปล่าคุย103 104เลยนะให้ตะกี้100 120 103เลยนะ ชิดเคเอาเรื่องจัดอ่ะเวฟ110เราอ่ะ มาดิครับผม เราซื้อแกงจะไปแรงได้ไง เฮ้ยขึ้นไม่ได้นะครับตรงนี้เป็นไรไม่รู้นะครับ นี่เราต้องมาขึ้นตรงนี้เว้ย โอ้เป็นไงครับโคตรเฟี้ยวนะครับ เยสเดินเบาด้วยอ่ะอย่างเฟี้ยวเราท่อเป็นท่อแบบว่ายาวๆนะอันนี้มันท่อดีมแบบว่า ทรงยาวจัด ปั๊บเราหาความเร็วกันดีกว่าเฮ้ยแบบมีคนขับ X-Max ว่ะเฮ้ย เชดเคอันนี้มันร้านแต่งรถนะครับผม วันนี้มันร้านรถยนต์ไหมเหรอนำมาแต่งอะไรวะเนี่ย ไปครับอยากแบบ VS กับ หูอยาก VS กับแบบ110เปล่าครับ เอาไงเอาไงเพื่อน รอแล้วเนี่ย เฮ้ยรอเลยเนี่ยเฮ้ยดีมว่ะมันเอาดีมาแข่งว่ะมาขิงว่ะ มาดิสัตว์ มาดิ มาดิ มาดิครับ เฮดเคมันเอาดี <laughs> เอาดีมาขิงกับเราอ่ะทุกคน เฮ้ยมันเอาเรื่องนะน่ะทำไปเล่นไป เมื่อไหร่มันจะลงรถมาวะตอนนี้รอแบบ มันอันนี้ครับผม เฮ้ยทำไมมึงไม่เอาดีมเข้ามาอยู่ข้างใน <laughs> อยู่ข้างในร้านละไอเวน เอา โอเคเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ สรุปมึง จะได้แข่งกับวันนี้จะได้แข่งกันวะเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราช่วยก่อนนะ <laughs> ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยมึงจะเอา110กูเปล่าวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันแลกขับเหรอวะ มา เอารถออกให้แล้ว thank you ขอบคุณ thank you ด้วยยัง มาครับผมทุกคน มึงไปเอารถมึงสิ มาครับผมดีมเวสกับ110นะครับมาดูว่าใครจะเฟี้ยวกว่ากัน ขึ้นรถดิวะ ไม่ขึ้นรถว่ะทุกคน รถลงให้ <laughs> คือเหมือนเราต้องประเคนมันทุกอย่างอ่ะ เฮ้ยรถมันแบบ ขับไม่ได้เหรอวะ มามึงมา โอ้ยเหี้ยรถไหล รถไหลรถไหลไปเจนเพื่อน โอเค เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ขับวะเนี่ย รถมึงเป็นอะไรวะ เฮ้ยมี PC ว่ะทุกคนเอาเรื่องจ้าอ่ะ PC อ่ะ ตอนนี้มี PC ใหม่อีกคันนี้ครับผม <laughs> เฮ้ยมันคันนี้มันดีน่าจะขับไม่เป็นนะครับทุกคนดูจากสภาพ อ่ะเนาะขับไม่เป็นแน่นอน โอเคทุกคนแบบมันขับไม่ได้แน่นอนเลยนะครับทุกคน จบเลยอ่ะ ไปดีกว่า <laughs> ไปขับรถแว้นเล่นแล้วดีกว่า ไปครับผม หรือว่าแม่งจะวิ่งได้เท่าไหร่นะผมคันนี้หุ้ย106 107โคตรแรง107นะครับผม โห107 เค110 107นะครับโคตรแรงอ่ะดูดิ แรงจริงแรงจริง โคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยครับตอนนี้ รถเราแบบแล้วแม่งท้องฟ้าแม่งก็มืดชิบหายเลยไฟหน้าไม่มีเหรอเนี่ย โหไฟหน้าติดแต่แบบไม่เห็นทางนะครับ ตายสิไปงมมืดไปตอนนี้ โหรถเราแบบ107นะครับน้อนๆ โหโคตรแรงอ่ะ110เอาเรื่องจัดนะครับ อุ้ยไฟดีแบบโคตรเท่นะครับไฟเพิ่งติดแต่วะ โอ้โหตอนนี้เหมือนเมืองนี้ไฟดับเลยอ่ะ เอียกโอ้โห มาดูว่าไอ้รถคันนั้นยังอยู่ป่ะครับ มันน่าจะอยู่แล้วนะ โอ้ยเฮ้ย ขับรถแว้นว่ะมันขับรถแว้นว่ะ ตอนนี้ผมมีเพื่อนแว้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ารถอะไร เฮ้ยมีสนามแข่งด้วยเหรอวะ โอ้ยไปแล้วตอนนี้ผมรู้สึกแข่งโอ้โหรถแม่งโคตรแรงอ่ะ มีเทอร์โบได้ไงวะ โอ้มีเทอร์โบได้ไงวะไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวนะครับผม ไอ้เหี้ยโคตรเอาเรื่องคือแบบเอาเรื่องจัดนะครับคือแบบเมื่อกี้มีเทอร์โบเฉยเลยอ่ะ โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวสลับคลิปนี้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับกับ 110i นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าคือแบบผมเพิ่งรู้ว่ามีสนามแข่งด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดแบบแข่งดีกว่านะครับไม่รู้ว่ามันเอาเทอร์โบอะไรมาจากไหนนะครับมีติดในตัดด้วยตะเกียโคตรแรงอ่ะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมโอเคคลิปหน้าน่าจะสนุกแน่นอนนะครับไปดูว่าจะแว้นอะไรกันนะครับผมโอเค <laughs> ขับรถโคตรเฟี้ยว <laughs> โอเคกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับเกม Roblox นะครับเจอกันจุ๊บๆ